สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับผมนะครับ GOโก้พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ก็อยู่ ที่บ้านสวนนะครับ ที่ เสาไห้นะครับสระบุรี วันนี้จะมารีวิวนะครับ ผมสั่ง sup board นะครับ มาจากในเฟซนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ แล้วมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน sup board นะครับ ผมก็ สั่งมาจากในเฟซนะครับ ชื่อว่า คุณกีตาร์นะครับ ก็ผมเห็นว่าราคามันก็เหมาะสมดีนะครับ ผมสั่งมาก็คือราคา 5,600 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า มีอะไรบ้าง ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี ที่เขาให้มานะครับในนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ ก็คือมีบอร์ดลมนะครับนี่ บอร์ดลมนะครับ บอร์ดลมจะมีอยู่2สีนะครับ คือสีขาวแล้วก็ เขียวมิ้นท์นะครับ ที่ทางร้านที่ผู้ขายเขาแจ้งมานะครับ บอร์ดลม ฟินนะครับ ฟินก็คือครีบนะครับ สายรัดขานะครับ สายรัดขาครับ ใส่ทุกครั้งครับ เวลาตกน้ำครับ บอร์ดจะได้พอเวลาเราตกครับพอถีบเวลาเราตกเนี่ย มันจะถีบบอร์ดออกไปนะครับ พอใส่สายรัดขาเนี่ย บอร์ดจะได้ ไม่ไปจากเราไกลนะครับ แล้วก็ไม้พายนะครับ ไม้พาย แล้วก็กระเป๋า นี่ครับกระเป๋า ไว้ใส่บอร์ดนะครับ ชุด repair ชุด repair คืออะไรมาดูครับ นี่คือเอาไว้ไขตรงน่าจะไขตรงที่เติมลมนะครับ นี้ กาวนะครับ แล้วก็ เป็น แผ่นเอาไว้สำหรับปะ บอร์ดนะครับ ถ้าบอร์ดรั่วนะครับ ก็ ใช้ตัวนี้เป็นตัวปิดรอยรั่วนะครับ ก็ สายรัดบอร์ด สายรัดบอร์ดน่าจะอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ ใน1ชุดนะครับ ก็จะมี 8 ชิ้นนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าในราคา 5,600 บาทนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองติดต่อ ใน Facebook ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง หน้าเฟซไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลอง ดูกันนะครับว่า พอเติมลมแล้วบอร์ดจะมีขนาดใหญ่ขนาดไหนครับ นะครับเติมลมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เติมลมแล้วโหใหญ่มากนะครับ เราเติมออกมาแล้วนะครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวผมจะเทียบ ให้ดูกับ ตัวผมนะครับ ผมสูง 178 นะครับ สักครู่ครับ นะครับก็เทียบกับตัวผมนะครับ ผมสูง 178 นะครับตัวบอร์ด มากครับ ที่ในนั้นผมจำไม่ได้นะครับ ว่าเขาบอกไว้เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดอาจจะ 338 เซนนะครับ เดี๋ยวประกอบฟินกันครับ นี่ครับ ประกอบฟินครับ เรียบร้อยครับใส่ฟินเตรียมลง ครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าเล่นกีฬาทางน้ำนะครับ <laughs> ก็ควรจะใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีตกน้ำบ่อยๆแล้วมันเหนื่อยนะครับ <laughs> อาจจะจมน้ำได้นะครับ ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับครั้งแรกด้วยนะครับ ก็ยังเล่นไม่เป็นด้วย ก็เดี๋ยวไปลองดูก่อนครับแล้วเดี๋ยว วันหน้าจะมาถ่ายคลิปสวยๆให้ดู ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง หน้า Facebook ของแม่ค้าไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณครับ